เสมือนอยู่ในมวลของทุ่งดอกกุหลาบ ฉากนี้คือฉากความฝันนะครับพี่น้อง
ยามนี้เธอนอน หัวใจ ร้าวร้อนหรือเปล่า โทคง ทั้งซึมทั้งเศร้า เฝ้าตรมไม่เบาสวงอยู่ เมื่อเธอฝากใจ ฉันมีเยื่อใย เอ็นดู แต่วางท่าชาย เพียงครู่รังรอเพื่อดู ใจกัน ถ้าร้อนอารมณ์ พวงลงตรมเสียก่อน โทษชายนะชายแสนงอนเข้าใจหญิงวอน หรือนั้น ผู้ชายอะไร น้อยใจก็เมินไป พลัน ไม่ยอมให้หญิง จำนานหญิงจึง อัดอัน ตันใจ จึงฝากลมพา พัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอน
ดังๆ
เมื่อยามซบหน้าแนบนอน เนียนที่หมอนกระซิบบ้างไหม โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่ครวญที่ไร เสียงกระซิบ กระซิบหายใจ สวัสดอะไร ท่วมท้น อาวรณ์ กระซิบเบาๆหัวใจสองเราเคล้ามันฉันแดงรักเธอเหมือนกันเฝ้ารอสัมพันธ์ ครั้งก่อน หลับตาไม่ลง พะวงแต่เธอ ยามน อนคร่ำครวญหวนมอนหัวใจมันนอนอิงเธอ จึงฝากลมพา พัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอนเมื่อยามซบหน้าแนบนอนได้ยินที่หมอน กระซิบบ้างไหม โปรดฟังถ้อยคำ สำเนียงที่ครวญที่ไร เสียงกระซิบ กระซิบเผยใจ สวัสดอะไร ท่วมท้น อาวรณ์ กระซิบเบาๆหัวใจสองเราเคล้ามันฉันเองรักเธอเหมือนกัน เฝ้ารอสัมพันธ์ ครั้งก่อน หลับตาไม่ลง พะวงแต่เธอ ยามนอนคล่ำครวญหวนมาวอน หัวใจ มานอน อิงเธอ
ไม่รู้ว่า มีผู้หญิงที่ไหน ใส่ชุดสีเดียวกับเรา มายืนขับกล่อมร้องเพลง แม่นาง เจ้าเป็นใครกัน
หม่อมฉันพิมพ์ใจ ทำความเคารพ ต่อพระองค์ท่านนรสิงห์เพคะ
พิมพ์ใจ เจ้ามาที่นี่ เจ้าต้องการสิ่งใด
ที่หม่อมฉันพิมพ์ใจ ย่างก้าวเข้าสู่ผืนแผ่นดินองค์นรสิงห์ เพียงเพราะว่า หม่อมฉันพิมพ์ใจ ได้รู้ว่าพระองค์ท่านนรสิงห์ไม่เคยรู้จักความรัก หม่อมฉันจึงใคร่มาสอนความรัก ต่อพระองค์ท่านนรสิงห์เพคะ
เจ้าจะมาสอนความรักให้กับข้า นั่นสิ ตั้งแต่ข้าเกิดมา ข้าไม่เคยรักใครมาก่อน แล้วข้าต้องทำเช่นไรบ้าง พิมพ์ใจ
พระองค์ท่านเพคะ พระองค์ท่านรู้หรือไม่ ว่าความรักจริงๆแล้ว มันเป็นสิ่งที่สวยงาม ข้อแรก มือของพระองค์ท่าน เคยจับแต่ดาบกำแต่ทวน ออกสู้ศัตรูอยู่กลางสนามรบ ไม่เคยได้แตะต้องมืออิรสตรีใช่หรือไม่เพคะ
ก็จริงสินะ ข้าคือองค์กษัตริย์ที่กระหายศึกและสงคราม จับแต่ดาบทวน มือของอิรสตรีข้าคงจะไม่เคยจับหรอก
ถ้าอย่างนั้น พระองค์ท่าน ลองจับมือหม่อมฉันพิมพ์ใจดูสิเพคะ
จับมือเหรอ ไม่เป็นไรนะ ลองดู โอ้โห มือทำไมนิ่มนิ่ม ต่างจากมือของเรา ข้าจับมือเจ้า ข้ายังรู้สึกแปลกๆ
อย่างที่สอง อ้อมกอดของพระองค์ท่าน นอกเหนือจากพระมารดาแล้ว คงยังไม่เคยกอดอิรสตรีใช่หรือไม่เพคะ
ใช่ นอกจากอ้อมกอดของพระมารดาแล้ว หญิงอื่น ข้านรสิงห์ไม่เคยหรอก
ลองดูสิเพคะ ลองใช้อ้อมกอดของพระองค์ท่าน กอดหม่อมฉันพิมพ์ใจดูสิเพคะ
ก่อนได้แน่นะ
ได้เพคะ
ข้ากอดเจ้า ข้ารู้สึกว่า ไม่อยากปล่อยเจ้าเลย
วันนี้พระองค์ท่านต้องปล่อยก่อน แต่ว่าไม่เป็นไรนะเพคะ เพราะว่าพระองค์น่ะได้กอดตลอดชีวิตอยู่แล้วเพคะ สิ่งสุดท้าย จมูกของพระองค์ท่าน เคยสูดแต่กลิ่นคาวเลือดของศัตรู ยังไม่เคยหอมแก้มผู้หญิงใช่หรือไม่เพคะ
จมูกของข้า นอกจากนางเอกลิเกที่ชื่อน้องนุ่นเนตรชนกแล้ว ข้าไม่เคยหอมคนอื่นเลย
ถ้าอย่างนั้น พระองค์ท่าน ลองหอมแก้มหม่อมฉันพิมพ์ใจ
โอ้โห
หรือว่านุ่นเนชนกดูสิเพคะ
หอมได้ไม่มีใครว่าใช่ไหม
ไม่มีหรอกเพคะ
งั้นลองดูแล้วกันนะ ข้าได้ทำตามที่เจ้าบอก
รู้สึกยังไงบ้างเพคะพระองค์ท่าน
ข้ารู้สึกแบบนี้ ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หรือว่าความรู้สึกของข้า มันจะเรียกว่าความรัก ความรักนี้มันต่าง ต่างจากที่ข้ารักแม่ หรือว่ารักพ่อ ข้าไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน
นี่แหละเพคะ เขาเรียกว่าความรัก แต่ถ้าหากว่าพระองค์ท่านนรสิงห์ อยากจะรู้จักความรักให้มากกว่านี้ ไปหาหม่อมฉันพิมพ์ใจนะเพคะ
พิมพ์ใจ แล้วเจ้าจะไปไหน เจ้าไม่ไปได้ไหม
หม่อมฉันต้องไปแล้ว แล้วไว้พบกันใหม่นะเพคะ
เจ้าไม่ไปได้ไหมพิมพ์ใจ
ไปหาหม่อมฉันนะเพคะ
เจ้าอยู่กับข้าที่นี่เถิดนะ
แล้วหม่อมฉันจะรอนะเพคะ
พิมพ์ใจ เจ้าไม่ไปได้ไหมพิมพ์ใจ
ไปหาหม่อมฉันนะเพคะ แล้วหม่อมฉันจะรอนะเพคะ
และแล้วความฝันของ นรสิงห์พิมพ์ใจก็หาย